หลิงออมก็ได้ออกงานนะคะ ร่วมกับ Grab แล้วก็เอกพททค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือความสุขก็คือ玩游泰国一定要用 Grab
หรือว่าเที่ยวทั่วไทยสุขกันใหญ่ไว้ใจ Grab นะคะก็เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยเที่ยวไทยเยอะขึ้น แล้วก็ได้รู้ถึงเสน่ห์ของประเทศไทยในภาคต่างๆเลยด้วย
อืม
ใช่ค่ะที่สำคัญเที่ยวอย่างปลอดภัยด้วยค่ะ
อืม
ก็สามารถใช้ Grab ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการสั่งอาหารด้วยนะคะ ก็ขอฝากหลิงอ้อมในโปรเจกต์เที่ยวทั่วไทย
สุขกันใหญ่
ไว้ใจ Grab นะคะ
ไว้ใจ Grab ค่ะ
อ่าเห็นมีโค้ดส่วนลดด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โค้ดอะไรเอ่ย
เอ่อ ของน้องออมก็จะเป็น City นะคะส่วน
ใช่ของพี่หลิงก็จะเป็น nature
ค่ะ
ค่ะ
อืมพูดถึง Friend of Grab ของเราหน้าที่ของเราต้องทำอะไรบ้าง
หน้าที่ของเราก็คือเป็นผู้ใช้แล้วก็เป็น <laughs> เป็นแน่นอน
เป็น represent เหมือนเราช่วย represent เอ่อเอ่อ
ใช่
Grab แล้วก็แล้วก็การท่องเที่ยว่ด้วย
ใช ก็คือก็คือเราก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงเพื่อที่จะแนะนำให้เอ่อชาวต่างชาติรวมถึงคนไทยด้วยกันมาเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวกรุงเทพด้วยกันค่ะเพื่อที่จะค้นหาเสน่ห์ของ Grab แถมยังเที่ยวอย่างปลอดภัยด้วยค่ะ
อืมอ่ะสุดท้ายฝากหน่อย Grab
ค่ะก็ขอฝาก Grab ด้วยนะคะเที่ยวเที่ยวเอ่อกับทททค่ะเพื่อที่จะเที่ยวอย่างปลอดภัยนะคะสามารถไปทั่วไทยได้เลยค่ะเขา support ทั่วไทยเลยนะคะใช่ค่ะ
นึกถึงการท่องเที่ยวก็นึกถึง Grab นะคะ
อ่าก่อนพูดถึงวันเกิดย้อนกลับไปก่อนหน้านี้
ค่ะ
อ่า fan meet ที่เกาหลี
เกาหล
สนามบินีแตก
อ๋อใช่ก็แฟนๆก็มามา
อืม
รับเราที่สนามบินนะคะใช่ก็ดีใจที่เป็นครั้งแรกที่หลิงออมได้ไปจัดแฟนมีตที่เกาหลี
อืม
ใช่ก็รู้สึกตื่นเต้นด้วยเพราะว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ไม่คิดว่าแฟนๆจะมาให้กำลังใจแล้วก็ support เยอะขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่คอยมา
อ่า
support ด้วยนะคะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างวันนั้น
สนุกสนานได้พูดภาษาเกาหลีด้วย
ใช่
เออ
ก็ได้กินอาหารเกาหลีด้วย
ค่ะ
คือมันเป็นอะไรที่แบบเออจริงๆจริงๆทำที่ประเทศไทยด้วยแหละค่ะแต่ที่อยู่ที่ไทยก็กินอาหารเกาหลีแต่พอไปอยู่ที่นู่นอ่ะมันมันเหมือนเราได้แบบ
อืมอืมอืม
อืม
มันเราได้เล่นกับแฟนคลับไม่ของจริง
ได้ลองของจริงเนาะ อ๋อ
<laughs> เราก็ได้เล่นกับแฟนคลับด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะก็
เออ
อืม
ดีใจดีใจที่ได้เจอกันเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วย
อืมเหมือน culture exchange เบาๆใช
อืม อ่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม่
สนุกดีค่ะชอบมากเลย
เออ เป็นไงบ้างได้เที่ยวด้วยไหมหรือว่าแบบแฟนมีอย่างเดียว
อ๋อไม่ไม่ได้เที่ยวค่ะใช่แค่แบบไปลงเครื่องอาจจะแบบแวะไปกินข้าวแล้วก็เดินตลาดนิดนึงแต่ว่าตอนนั้นฝนตกแล้วก็รีบกลับไปพักผ่อนเพื่อที่จะเตรียมงานวันถัดไปแล้วก็กลับเลย
อืมอืม อืม น้องออมอยากเที่ยวใช่ไหมลูก
ใช่อยากเที่ยว เสียดายวันนั้นฝนตกค่ะวันวันสองสามชั่วโมงที่เราว่างอ่ะมันฝนตกพอดีเราก็เลยแบบอ่ะรีบเดินรีบกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันรุ่งขึ้นพอเสร็จจาก
เออ อืมอืม
fan meet ก็ต้องออกจากโรงแรมตั้งแต่แบบตีห้าหกโมงอะไรอย่างงี้กันค่ะก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้เที่ยวแต่ว่าไว้จะกลับอีกแน่นอน
อืม เออหายเหนื่อยไหมพอเราเห็นแบบแฟนคลับแบบอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมารอต้อนรับเราเยอะมาก
หายเหนื่อย หายเหนื่อยหายเหนื่อยทุกครั้งอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับที่ไหนอะนะคะก็ก็ดีใจตลอดเลย
อืม หลังจากนี้จะมี fan meet ที่ต่างประเทศอีกไหม
อ๋อก็จะมีไปที่สิงคโปร์อีกนะคะแล้วก็เอ่อ
อ่า
ก็สามารถติดตามในโซเชียลละกัน
<laughs> หรือว่าบอกยังไม่ได้
ใช่เพราะเราไม่รู้อันไหนบอกได้บ้างไง
เออหรือว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะได้ไปไหนบ้าง
เป็นเส้นบางๆเนาะ
เออ
ระหว่างไม่รู้กับไม่บอก
เออก็ให้เราติดตามเนาะ
ก็ ใช่มีติดตามได้เรื่อยๆใช่ค่ะ
อืม
ย้อนกลับไป
อ่ะ
fan meet นิดนึงค่ะเห็นว่าพี่หลิงมีเซอร์ไพรส์ให้น้องด้วย
เซอร์ไพรส์หมายถึงว่าใน fan meet เหรอคะ
ใช่
ใน fan meet เราก็ได้เซอร์ไพรส์เอาเค้กไปเซอร์ไพรส์ให้วันนั้นเลยใช่ก็จะได้รวมแฟนๆด้วยไปสุขสันต์วันเกิดน้อง
อืม
ใช่ค่ะ
mission complete ไหมคะน้องรู้ตัวมาก่อน
ถือว่าคำผิดนะน้องน่าจะไม่รู้ตัว
น้องอะไม่รู้ตัวพี่ก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันเนาะว่าตอนนั้นใช่ไหม
หมายถึง
อันนี้คือเมื่อใน fan meet ที่ไหน
แฟนมีตเกาหลี
อ๋อ fan meet เกาหลี กับพีอยู่ค่ะ
เออแต่ว่ากลับมาก็เซอร์ไพรส์
ก็เซอร์ไพรส์อีกรอบ
อีกรอบ
เซอร์ไพรส์ใหญ่เลย
ใช
เออเอาพูดถึงวัน่เกิด
วันเกิด
ของน้องออม น้องออมเป็นไงบ้างวันเกิดครบรอบยี่สิบสามปีของเรา
ก็ได้ของขวัญที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้จากคนที่รู้จักเลยคือพี่หลิง
เออ
ซื้อ หนู คือหนูไม่คิดว่าจะมีใครกล้าซื้อสัตว์เลี้ยงให้ใครอีกคนนึงเพราะมันคือแบบ
ต้องเออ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 
ความรับผิดชอบอะนึกออกไหมมันคือความรับผิดชอบแบบชีวิตหนึ่งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ออมเชื่อว่าพี่หลิงอะน่าจะอยู่กับออมจนแบบรู้หมดแล้วว่าออมสามารถทำได้อะเพราะด้วยความที่แบบเราเคยอ่ะบอกก่อนได้ลูกนกแก้วมาเป็นของขวัญวันเกิดนะคะน้องอาบูค่ะก็มาเป็นพี่น้องกับอูนิ
อืม อืม
ใช่ก็ดีใจมากเพราะว่าตอนแรกอะเราบอกพี่หลิงว่า
เออ
เราอะอยากได้เนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกนานมากแล้วบอกจนตัวเจ้าตัวเองก็ลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วย
อืม
condition บางอย่างอาจจะทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่ได้ซื้อแล้วก็ถอดใจไป
อืม
เฮ้ยตอนนั้นไม่ได้บอกอย่างนี้
แต่ตอน ฮะ
ตอนนั้นบอกว่าแม่ไม่ให้
แม่ไม่เลี้ยง
ตอนนี้บอกว่าไง
แหม หนู
ไม่ไม่
เออ
ก็หนูก็เลี่ยงมาตลอด
แต่ว่าถ้าพูดอย่างไม่ใช่ถ้าพูดอย่างนี้หนูจะหลิงจะไม่สามารถให้ได้เพราะหลิงรู้สึกว่าคือหนึ่งชีวิตมันสำคัญมากหลิง
อ๋อ
อืม
เออเออตอนนั้น
ต้องแบบดูความรับผิดชอบของน้องด้วย
ด้วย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 แม่แม่แม่ไม่อยากให้เลี้ยงด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมองว่าอุนิตัวเดียวก็พอแล้วเชียร์คงมองเรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืม อืม เออ พี่หลิงทำไมเราถึงตัดสินใจซื้อนกให้อย่างที่เราบอกว่ามันแบบเกี่ยวกับชีวิตด้วยอะไร
คืออย่าง ใช่อย่างที่บอกว่าคือจริงๆการที่ให้หนึ่งชีวิตมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
อืม
ซึ่งตอนนั้นน้องก็คือพูดมาตลอดว่าเออคือจริงๆน้องอ่ะซื้อแล
จะซื้อแล้
อ่
้วซื้อ
ว
า
แล้วแต่ว่าแม่
คือความตั้งใจของน้องอยากจะซื้ออยู่แล้ว
ไม่ใช่แม่ไม่อนุญาตด้วยคือน้องอ่ะขอ จซื้อให้หน่อยเจซื้อให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไม่ตอนแรกเอาบอกชิ้นใหญ่กว่านี้อีกนะ
เออ
บอกอยากได้แต่ชุน
ไม่ได้อันนั้นคือใหญ่คือคืออันนั้นคือต้องให้เวลา
โอ้โห
ซึ่งตอนนี้เรารู้อยู่แล้วใช่ว่าเราเราสองคนทั้งสองคนไม่มีเวลา
ต้องมีเวลาเลี้ยงเนาะอันนั้นอะ
ซึ่งแบบไม่ผ่านไม่ได้จริงๆ ก็เลยแบบว่าเออถ้าถ้าได้นกน้องก็จะน่าจะดีใจแล้วก็น่าจะเติมเต็มน้องได้ดี แล้วส่วน ใช่ส่วนส่วนพี่อะก็เชื่อว่าน้องอ่ะรับผิดชอบชีวิตของนกอ่ะ
อืม
อืม
ได้
ใช่
ใช่ก็เลยแบบว่าอ่าซื้อให้ละกันน้องน่าจะแบบดีใจกับกับของขวัญชิ้นนี้
อืม
แล้วดีใจมากเลยเมื่อวานจะร้องไห้อุ๊ยอยากได้อยากได้มานานแล้วแล้วพี่เขาก็รู้ด้วยว่าหนูเคยเลี้ยงนกแก้วมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้ว่าเราเลี้ยงเป็นอยู่แล้วแหละ
ใช
อืมแม่ก้อยว่ายัง่ไงบ้างน้องหลิง
ฮะ
เอ้ยน้องออมแม่ก้อยว่ายังไงบ้างเพราะว่าตอนแรกผมแม่ก้อยไม่ให้
ไม่ว่าเลย
เอา
สักคำงงมากคือตอนแรกไม่ให้นะ
พี่ขอคุณแม่ก่อน
ตอนแรกไม่ให้เลี้ยงแล้วพอได้มาปุ๊บ ไม่บ่นเลยเป็นคนอุ้มกลับบ้านด้วยเคยเห็น story เราปะ
เห็นลอตเตอรี่แล้ว
เป็นคนอุ้มกลับบ้านด้วยงงเลย
เราเรา
เออ
เราเราให้แล้วเรารีบไปเดินไปขออนุญาตคุณ
แล้วแม่เล่าให้ออมฟังว่าพี่หลิงนะแม่ก็ว่าแล้วทำไมพี่หลิงมีพิรุธกับแม่เห็นยิ้มตาปิดแล้วก็แล้วก็เดินไป
เออ
ยิ้มแบบ
เราก็เกรงใจแม่
แล้วก็วิ่งหนีไป
เออ
เออ
ดูแลน้องดีๆด้วยนะ
สัญญา
เราสัญญาแล้ว
ก็เป็นแสดงว่าเป็นของขวัญที่ถูกใจมาก
ถูกใจมากดีใจที่สุดในปีนี้เลยอ่ะคือดีใจจริงๆ
ๆอืม
หลายคนอยากรู้อาบูมีความหมายว่าอะไร
อาบูเหรอ จะบอกดีไหมนะ ไม่บอก
อ่าเป็นความลับแหละ
เป็นความลับละจริงๆชื่ออาบูนะสกุลชิคเก้นเพราะว่าพี่หลิง อยากให้ชื่อชิคเก้นออมอยากให้ชื่ออาบู
จริงๆตอนแรกอยากให้ไก่มาก <laughs> แล้วก็เกรงใจอีก อยากให้น้องได้กินไข่ทุกวันทุกเช้าแต่ว่า
อยากให้เลี้ยงไก่เพื่อให้ได้กินไข่
ขอบคุณนะ
ใช่
ขอบคุณนะขอบคุณจริงๆที่ซื้อนกมาให้
เอ้ยเอานก นกก็พอเออก็เลยอยากตั้งชื่อให้ชิคเก้น
อืม
ค่ะ
โอเค
ก็กลายเป็นอาบูชิคเก้นขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตนิดนึง
อาสาว